สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์ม และพี่น้อง FC ไก่บ้านสร้างอาชีพทุกท่านครับ พี่น้องครับเช้านี้ ผมพาพี่น้องมาดู ความเคลื่อนไหวอัปเดตสถานการณ์ของซันดาฟาร์มนะครับ นี้ผมถ่ายที่หน้าห้องนอนนะครับหน้าห้อง หน้าบ้านผมเนี่ยแหละครับนะ ปกติพี่น้องถ้าผมถ่ายตรงนี้ พี่น้องจะได้เห็น ความวุ่นวาย ของไก่บ้านของผมนะครับ วันนี้เป็นไงครับพี่น้องดูครับ เงียบกริบ <laughs> ไม่มีร่องรอยไก่บ้านเลยครับนี่หว่านข้าวโพดไว้ก็ยังเหลือ นี่ครับเหลือ ไก่เบตง ลูกผสมอยู่ ไม่เยอะนะครับเหลือไก่เบตงลูกผสมอยู่30ตัวคัดเอาไว้นะครับ เพราะอะไรพี่น้องทราบไหมครับ ไก่ผมหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> เนื่องจากขายไปหมดเลยครับขายไป182กิโล นะครับขายไป182กิโลสรุปแล้วปี67นะปี67เนี่ยผมได้ขายไก่ไปทั้งหมด300กว่ากิโลนะครับ300เป็นไก่บ้านสร้างอาชีพของผมนะครับ ก็ เฉลี่ยแล้วก็โลละ100บาทนะครับ100บาท ก็จะได้เงินอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะ ซึ่งปี68ถามว่าผมขายไก่ไปหมดแล้วยังเหลือ แม่พันธุ์อยู่เท่าไหร่นะครับโน่นครับในทุ่งนาโน่นมองไกลๆมองไม่เห็นเนาะ วิ่งอยู่ไกลๆ ผมเหลือแม่พันธุ์อยู่ตอนนี้20แม่ครับลดลงมา เนื่องจากอะไรครับพี่น้อง ปีนี้ข้าวเปลือกแพงมากนะ กิโลละ15บาท ข้าวโพดเม็ดกิโลละ13บาท ผมเลยลดจำนวนแม่พันธุ์ลงนะครับลดจำนวนแม่พันธุ์ ลดจำนวน การผลิตลง ซึ่ง ตอนนี้เหลือแม่พันธุ์อยู่ทั้งหมดก็ประมาณ22แม่นะครับ22แม่ บวกลบนะบวกลบ เนี่ยครับเหลือแม่พันธุ์แล้วก็เพาะไก่ลดลงนะครับผมเพาะลดน้อยลง ตอนนี้เหลือไก่อนุบาลอยู่กรงนี้ก็ ประมาณ30ตัวนะครับกรงแรก30จะไปดูกันนะครับ กรงสองนี่ยังเล็กอยู่นะครับเพิ่งเอาลงรังมาประมาณ40ตัวนะครับ กรงสองนี่40แต่ยังไม่รู้ว่าจะรอดเท่าไหร่นะอัตราการรอดอัตราการ ตายเป็นเหม็นหอมยัง ในภาวะเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นไก่เล็กเนาะ นี่ก็มี เหงาเหงาอยู่ตัวหนึ่ง ไม่รอดนะครับทั้งเหงาแบบนี้ไม่รอด เพิ่งเอาลงรังเมื่อวานนะครับเพิ่งเอาลงรังเมื่อวาน แล้วก็ รังนี้ กรงนี้ก็35ตัวครับ35ตัว ก็100กว่าตัวนะครับ ไก่ทั้งหมดอนุบาลอยู่100กว่าตัวแล้วยังมีไข่ที่ยังฟักอยู่อีก ประมาณ40-50 ฟองนะครับนะครับที่ อยู่บนรังนะบนรัง40-50 ฟองแล้วอยู่ที่ตู้ฟัก พอดี ตู้ฟักตอนนี้ผมลดตู้ฟักเหลือตู้เดียว เพราะว่า หนึ่ง ไก่แม่ไก่เหลือน้อยนะครับแม่ไก่เหลือน้อยแล้วก็ ประหยัดไฟด้วย ฟักหนึ่งตู้ นะเหลือตู้เดียวนะครับ เหลือตู้นี้ นี่ไข่ก็เต็มอยู่นะครับเต็มจนล้นเลย60กว่านะครับตู้นี้60กว่าลูก นี่ ปี68นี้ คงจะลดจำนวนการผลิตลงนะครับเอาเน้นคุณภาพ ก็คงจะ มีแม่ไก่ ที่ออกไข่อยู่20ตัว22ตัวบวกลบประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ มีแม่ ขโมยลูกไปเลี้ยงเอง2แม่ <laughs> ครับแม่ไก่ไข่อยู่20ตัว แล้วก็เลี้ยงขโมยลูกไปเลี้ยง2แม่นั้นก็คือ drop ลงเขาจะไม่ไข่ช้าลงนะครับ แต่ก็คงไม่รู้ว่าจะได้กี่วัน เอาไปเลี้ยงเองแบบนั้นไม่นานก็พาลูกเสียชีวิตหมดแล้วครับไม่รอดพาลูกไปแม่ละตัว2ตัว เนื่องจากเอาใส่กรงไว้แล้วเอาใส่กรงไว้เขาก็มาเลาะกรง ลูกก็ลอดกรงออกไป นี่ครับตอนนี้ก็จะเหลืออยู่รุ่นเป็นลูกเบตงเนี่ยเยอะครับผม ลูกเบตงนี่จะเอาไว้กินเองหมดเลยครับ เบตงตัวนี้ร้ายกาจมากครับผสมแม่ไก่บ้านเป็นลูกของมันเกือบหมดเลยนะครับ ไอ้ขาวตัวนั้นพ่อไก่ ไทยพ่อไก่บ้าน กลับได้ลูกน้อยนะครับได้ลูกน้อยพักหลังๆนี่มีแต่ลูกเบตงหมดเลยเนี่ยในกรงเนี่ยครับกรงนี้30กว่าตัวนี่ก็เป็นลูกเบตงหมดเลย ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เป็นลูกเบตง เนี่ยพี่น้องดูเถอะครับ แต่เนื้อมันอร่อยครับเนื้อมันอร่อยลูกศิษย์มาเรียนเที่ยวนี้ผมจัดเบตงให้กินแบบเต็มอิ่มกันไปเลยทำเมนูได้หลายเมนู ก็ เนื้อมันอร่อยอร่อยกว่าไก่บ้านเยอะครับ เนื้อมันมีความหอมมีความมันในตัว มีความนุ่มนะครับมีความนุ่ม ดีกว่าไก่บ้านอร่อยกว่าไก่บ้านครับ ตอนนี้ก็มุ่งเป้าผลิตเบตง เนี่ยครับจะได้แม่พันธุ์รุ่นหลังๆเนี่ยครับ ถ้าเป็นตัวเมียก็จะเก็บเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ทดลองดูนะครับยังไม่รู้ว่า ลูกผสมเบตงลูกผสมไก่บ้านเนี่ยเป็นแม่พันธุ์แล้วจะดีไหม แต่ถ้าเป็นเบตงเลือดร้อยไม่ดีครับพี่น้องออกไข่เยอะจริง ออกไข่20กว่าฟองนะครับแต่ ฟักไม่ออกครับฟักเชื้อไม่ออกแล้วก็ ถึงออกมาก็ไม่ค่อยแข็งแรงครับ ออกมาไม่ค่อยแข็งแรงสู้พวกนี้ไม่ได้เนี่ยพวกลูกผสมเนี่ย พี่น้องดูครับเนี่ยสีเทาๆเนี่ย ขนไม่มีเนี่ยคือลูกเบตงนะครับ เบตงชุดนี้แจ๋วเลยเดี๋ยว รอให้ลูกมันเป็นสาวก่อนนะครับลูกรุ่นนี้เป็นสาวผมก็จะปลดพ่อมัน นะจะปลดพ่อจะเปลี่ยนพ่อใหม่ นะก็จะทดลอง ทำควบคู่กันไปเพราะเราชอบกินนะครับผมชอบกินมาก เนี่ยรุ่นนี้ได้30กว่าตัวตอนลูกศิษย์มาก็ ทำกับข้าวไป 3-4 ตัว อร่อยนะลูกศิษย์บอกอร่อยทุกคนเลยครับก็เลยเนี่ย ต่อไปบ้านเราก็จะมีไก่เบตงไว้กินเป็น ลูกครึ่งนะจะแข็งแรงกว่าลูกเลือดร้อยครับ คือเราเอาพ่อเป็นเบตงครับพ่อเป็นเบตงแล้วก็ทับแม่ไก่ ทับแม่ไก่บ้านเราแล้วเราก็ มันก็ไม่ได้เสียสายพันธุ์อะไรครับเพราะเราทับไว้เลี้ยงไว้เพื่อ เป็นอาหาร แล้วเราก็มีพ่อไก่บ้านนะครับพ่อไก่บ้านคุมอยู่ด้วย คือถ้าได้ลูกไก่บ้านเราก็เก็บเอาไว้เป็นเผ่าเอาไว้เป็น แม่ไก่รุ่นต่อไปนะครับแต่ถ้าได้เป็นเบตงเราก็ ไม่ จะเก็บเอาไว้ถ้าเป็นตัวเมียเราจะเก็บเอาไว้นิดหน่อยครับ จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ทดลองสัก5 แม่ 5 แม่ 10 แม่อะไรประมาณนั้น เนี่ยผมมีพ่อไก่ชีตัวนี้นะ ให้ลูกขาวตัวใหญ่ดีนะครับ ให้ลูกขาวใหญ่ดีมากเนี่ยสำหรับพ่อไก่ตัวนี้ โน่นแม่ไก่ที่รักลูกไปเลี้ยงเมื่อแม่ละตัวเห็นไหมครับ <laughs> ปล่อยเข้าไป เนี่ยครับปี68นี้ก็คาดว่า จะมีลูกไก่ขายก็ประมาณ สัก200กว่าตัวพอนะครับไม่เลี้ยงเยอะเอาแค่เรามีเศษอาหารเหลือ เอาแค่เราไม่ต้องซื้อเยอะนะครับไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้ออาหารให้เขากินเยอะถ้าซื้ออาหารให้เขากินเยอะๆนี่ไม่คุ้มนะครับพี่น้องที่เลี้ยงไก่บ้านต้องหาแหล่งอาหารประหยัดให้ได้นะครับอย่างเช่นหยวกกล้วย ผสมกับอาหารผสมกับข้าวที่ ของผมที่ว่าผมเอาข้าวถูกๆครับ เอามาหุงให้บานแล้วก็เอามาคลุกรวมๆกัน แล้วก็ถ้าใช้เศษอาหารได้นี่ดีมากนะครับแต่เศษอาหารต้องเอามาต้มให้สุกอีกรอบหนึ่งนะครับเศษอาหารตามร้านข้าวแกงเนาะ มาต้มให้สุกแล้วก็เอามาคลุกกับหยวกเอามา มิกกับ หัวอาหารมันจะได้คุณค่าทางอาหารเยอะนะครับ อันนี้เอามาฝากนะครับเอามาฝากพี่น้องที่ทำโครงการไก่บ้านสร้างอาชีพอยู่ หลายคนนะครับว่าขอดูสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ครับถ่ายทำให้ดูแล้วไม่มีสักตัว <laughs> น้อยแล้วครับตอนนี้เหลือแต่เบตงเห็นไหมครับเหลือแต่เบตง เบตงนี้เก็บเอาไว้กินนะ ตัวละโล2 โลตัวละโลกว่าๆนี่โอ้เนื้อสุดยอดครับพี่น้อง เนี่ยชุดนี้เดี๋ยวถ้าเป็นตัวเมียจะปล่อยให้ไข่ดู สักชุดหนึ่งสัก5 แม่นะครับสัก5 แม่ เพราะว่าไข่พวกนี้ดกเราจะดูว่าความทนของลูกจะเป็นยังไง อาจจะใช้พ่อพันธุ์ไก่บ้านทับซ้ำมาอีกครับ ทับซ้ำ หรือจะ อาจจะเป็นพ่อเบตงตัวรุ่นต่อไปก็ยังไม่แน่ใจ มันอยู่ที่ ความสะดวก <coughs> การวิจัยของผมเองเนี่ย ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแม้แต่ไก่ผมก็ ไขว้สายพันธุ์นะครับไขว้สายพันธุ์หาความเหมาะสมหาความลงตัว จะดูว่าเนื้อรุ่นไหนจะอร่อยที่สุดนะครับพี่น้อง โอเคครับผม